นั่นแหละพี่ลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมอไซค์มาเดี๋ยวมอไซค์ตกใจ
นั่นแหละ เออ
หักหลบแล้วลงคลองอีก
เออ นั่นแหละ ลองโยกไปเลยดูดิว่ามันจะหายไหม
หายแล้วพี่
หายไหม
หายพี่
หายเนาะ
หายแล้ว
เออเราต้องลองลองก่อน
อืม
ลองว่า
อืม
ก่อนทำหลังทำ
อืม
โอเคเนาะหายทุกอาการแล้ว
อืมเนี่ยหายแล้วพี่พี่ก็ได้ยินอยู่
เออ เออ
พี่ก็ไอ้นี่อยู่
ไปไปส่งผมแล้วก็ไปลองอีก <laughs> ดูดิ
อืม เดี๋ยวไม่ใช่พอส่งพี่เสร็จปุ๊บผมออกไปปากทางเอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ใช่หรอก เพราะว่าของมันหายมันก็คือหายแล้วเพราะเราลองแค่นี้มันดัง
อืม
แล้วเราทำเสร็จแล้วมาอืมเราทำเสร็จแล้วมาลองแบบนี้มันก็หายแล้ว
มันดังลั่นเลยฮะพี่ อืม
เนี่ยผมบอกได้เลยไปแก้ที่อื่นไม่จบหรอก
อืมใช่
จบก็
เพราะมันเป็นมานานแล้วนะพี่
ใช่
มันมันเป็นตั้งแต่ พร้อมๆกับพวงมาลัยดังมันก็เลยมันก็เลยมองว่าเป็น
กบไปหมดเลย
ที่เดียวกันครับอืม
กบไปหมดเลยทีนี้ โอเคพี่ตามนั้นแหละ
อืม
เพราะว่าผม ทำกันมาเยอะเอาผ่านเนี่ยอาการเสียงดังเนี่ย
เงียบเลย
อืมหายแล้ว
อืม